Reaction Talk Talent EP เจ็ด ซีหนึ่ง take หนึ่งมาจ้า Talk Talent หยิ่นวอร์อ่า
ก็เพื่อนๆช่องขอกันมาเยอะมากหลัง่จากจบครั้งหนึ่งที่รักไป
ใช เอ อ ครั้งหนึ่งที่รักต่างๆ ก็คือซีรีส์กุด เพราะว่ามีสาม อี พี แล้วก็แบบมันไม่จุใจ
ใช่
เขาก็เลยออกมาเป็นแบบ
ใช่
เอ่อ Talk Talent มาออกรายการ
อ่า
ซึ่งแบบ หนึ่ง episode ของ Talk Talent ก็คือแทบจะเป็น
หนึ่งเรื่อง
หนึ่งในหนึ่งในสามของซีรีส์แล้ว <laughs> อ่ะก็มาเริ่ม
ให้ตายเถอะ
มาเริ่มกันก่อนที่พี่วอก่อน
อันนี้พี่วอใช่ไหม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหยิน
อืมโอเค
เออเออ อ่ะ ไป ไปดูจ้ะ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอีกกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
Talk Talent
เย้
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่า
ก็ ใช่ครับ เจอกับพวกเราสองคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมพิธีกรสุดหล่อน่ารักและดูดี
แน่นอนครับผมซึ่งวันนี้เราต้องบอกว่า
ฉันแอบเห็นผลิตภัณฑ์
แขกรับเชิญที่เราจะมาในวันนี้
เออวางวางอยู่วางวางอยู่
ไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคน
โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแบบไฮไลท์อ่ะแบบ
ไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เขาเป็นนักแสดงนะครับผมที่
เฮ้ย
ถือว่ามากความสามารถแล้วก็หน้าใหม่อีกด้วย
หน้าใหม่นี่คือแบบ
ใหม่ยังใหม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เขาเพิ่งไปทำจมูก
<laughs> เปลี่ยนทุกไตรมาสแหละ
ไม่ใช่นะครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยได้ทำการแบบ inbox เข้ามาแบบอยากเรียกร้องให้แบบว่าแขกรับเชิญคนเนี้ยมารายการเรามากที่สุดเลย
อื
โอ้ย
ม
ไปเจอกับเขาเลยไหม
เฮ้ย เจอเลยเหรอ
รู้ตั้งแต่ปกแล้วนะ
เอาปะล่ะ
ตื่นเต้นแบบเป็น fanboy เขาอะแบบ
ว่าแขกรับเชิญใครมา
มีแบบคนเป็น fanboy โอ้ย
เอาแต่จริงนะเขาถือว่าเป็นแบบไอดอลของผมเลยอะ
เป็น fanboy
ไอไอดอล
ไอจอนไอดอลไหม
อ่าโอเค
โอ้โห แหม
ไอดอลในการทำงานของผมเลยแล้วก็เป็นของหลายๆคนด้วยในค่าย Rookie Thailand
ไอดอล เอ้ย เออ
เออ
เฮ้ย ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย อ้าวงั้นขอ
เรามาพบกับเขาเลยดีกว่านะครับผม
ยืนอยู่หลังกล้องอืม
ขอเชิญครับ พี่ warwannarat ครับ เย้
อามา
น่ารักอ่ะ
อามา เฮ้ยอ่ะไม่ได้ว่ะ เอ้ย ตัวเล็กอ่ะ
เอาก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับวอครับ
นั่งอย่างเป็นเชิญตามสบายอืม
วนารัตน์สุนีรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกแล้วครับ
เรียนจบจากที่ไหนครับ เอ้าผมตอ
อ๋อ
สัมภาษณ์งานเหรอ
บดีครับ
เออ
เออ
มอขอนแก่นครับ
อ่าแล้ว
เรามหาลัยอ่ะ เอ้ย มัธยมอะครับเชิญมัธยม
ได้อะไรจาก
<laughs>
<laughs> เพื่อจะมีแบบคนสนใจไง
อ๋อ
สนใจแล้ววะ
โอเค เรามาที่คำถามแรกดีกว่านะครับผม
ไม่ตอบ
ครับครับ
ปล่อย ปล่อยเจอ
ปล่อยเธอ
โอเคนะครับ เรามาที่คำถามแรกเลยนะครับผม
คำถามแรก
จุดเริ่มต้นในการแบบทำให้พี่เนี่ยสนใจในวงการบันเทิงเนี่ยคืออะไรครับผม
ผมไม่ได้สนใจนะ
ผู้จัดการมาชวน
อ้าว
อ้าว
<laughs> จบเลยนะ
ไม่
เริ่มต้นเหรอโอ้
เปิดจบคลิป
อ่าอ่า
มันนานนานมากแล้วครับคือ
โหย
อันตั้งแต่สมัยเรียนเลยปะ
สมัยเรียนจริงๆบอกตามตรงว่าไม่ได้มีความคิดว่าจะมาเป็นนักแสดงอะไรเลยแบบ
อืม
อืม
ไม่มีอยู่ในหัวมาตั้งแต่มาตั้งแต่เกิดเลยจะบอกใครครับเมื่อกี้
อืม ของคุณ
<laughs> ลืมปิดโทรศัพท์
โบโบเกอร์คุณไลน์ <laughs> แล้วตอนตอนที่เรียนเนี่ยอยากเป็นอะไรครับผม
ผมอยากเป็น
สถาปนิกอะ
นักออกแบบ
นอกแบบแบบสถาปนิกอารมณ์อย่าง
สถาปนิกเหรอ
ไม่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 เชิงเป็นแบบดีไซเนอร์เป็น
งี้ปะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อื
า
ใช่ก็
Product
ม
ก็เรียนผม
Design
เอาแล้ว
ก็เรียนตามสายเนี่ย
แล้วทำไมถึงแบบ
โอ้
ได้มาเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไงอะ
ก็คือมีมีพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการนะครับ
อ่
ก็ก็แบบมา
เฮ้ย
า
ทาบทามเขาเห็น
เห็นศักยภาพในตัวของเรา
แวว
ไม่ไม่เชิงเห็นศักยภาพผมก็งงเหมือนกันเขาเขาเห็นอะไร
<laughs>
งงมากเลยนะว่า
แล้วตอนนั้นคิดอะไรกับเขาบ้างครับ
มาละ ผมว่าคิดว่าเขาเป็นแบบ มิจฉาชีพ
มีสัตว์ที่บอกมาหลอก
มาหลอกเหรอ
มาหลอกเองบอก
เออเออเออ
อะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็มาชวนคือ คืองงมากแบบพี่อยากแบบว่า เชิญน้องไปเป็นเอ่อเข้าวงการบันเทิงไปร้านกาแฟเลยนะ
เป็นแบบ
อ่า
เออแล้วก็แบบไปแบบสั่งน้ำอะไรให้อะไร
เออเออ
อ่า
แล้วก็ชวนอย่างเงี้ยแหละแบบพี่ว่าน้องมันมีศักยภาพมี
มันก็แบบ
อืม
แววที่จะแบบว่า
มันขาวดำอยู่นะว่าแบบเอ๊ยยังไงเนาะใช่ปะ
ทำงานด้านนี้
อ
เอ
เออ่
า
แล้วผมก็เลยตอบไปว่า
อ
ผมไม่อยากทำ
เออ
ไม่อยากไปด้านนี้แล้วกูก็กินน้ำของเขาจนหมดอ่ะ ก็ถามถามเขาไปว่าผมกลับได้ยังไง
โอ๊ย
แล้วก็เดินออกไป
เราเราไปด้วยนะเขาชวนก็ไปด้วยนะ
ไปกลับ
โคตรสุดเลย
แล้วทำไมพี่ถึงมาแบบเปลี่ยนใจเข้ามา
คืออีกสองปีผ่านไปอ่ะพี่เขาก็กลับมาอีก
เขายังมาชวนอีกเว้ย
อีกครั้งหนึ่ง
กลับมาชวนอีก
เออ
ก็ไปที่
แล้ว
คนเดิม
ร้านกาแฟร้านเดิมไหมครับ
ผู้จัดการเนี่ยแหละ
ตอนนั้นไปไปร้านอาหารแล้ว
อ่าคือ
อะไรเปลี่ยนละ
อ่
ยกระดับ
ตอนแรก
า
มาหน่อย
ยกระดับ
ไม่มียกระดับ
สั่งอาหารละ
ระดับ
ขึ้น
ใช่ตอนแรกกาแฟจะ
เออ
ให้น้ำเราแก้วหนึ่ง
ซื้อใจไม่ได้
ใช่เป็นโจ๊ก
เออเผื่อว่า
อ่า
แล้วก็เป็นแบบไข่ลวกอ่ะ
อิ่มท้องไง
อ่
อ่า
เอ
า
อ
คือแค่นี้เลยก็สามารถซื้อใจพี่ได้นะตอนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คุยกันเสร็จแล้วคุยไปคุยมาแบบเขาก็บอกว่ายังสนใจอยู่นะอยากให้เรามาทำเราก็เลยเอ๊ะแสดงว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราจริงหรือเปล่าวะหรือ
โอ
อืม
อืม้สองปีแล้วอะ
เรามีอะไรหรือเปล่าแล้วโอกาสแบบเนี้ยมัน
ไม่ได้มาทุกคน
มันเออ
ใช
มันได้มาบ่อยๆอืม
ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกค่นใช่ก็เลยแบบสนใจมา
ตัดสินใจกินโจ๊กแล้วก็กลับ
ใช่
<laughs> แล้วบอกว่า
ได้ไม่ไม่สั่งเพิ่ม
เคยูคิวบอยไงตอนนั้น
ไปสั่งไอ้นี่เกาเหลาเพิ่ม
เออ
อันนี้จริงด้วย
แต่เกาเหลาเพิ่ม
จริงด้วย
ผมจะไปกับพี่ก็ได้แต่ว่าผมขอเกาเหลาเพิ่ม
กูเกลียด เกลียดอ่ะ
สรุปนะครับพี่วอนะครับสามารถซื้อได้ด้วยโจ๊กกับไข่ลวกและเกาเหลา
โอ้ย ไข่ลวกครับเกาเหลา
โอ้ยอย่างชอบเลยว่ะ
เราจะชอบความเท่ตรงที่มาสองครั้งไง
อ่า
อ่
อ่า
ไม่
า
เป็นสามสามก๊กแบบที่แบบว่าเล่าปี่ไปทาบทามแบบ
ลดละ เออ ไอ้จุกเหลียงเออขงเบ้งสาม
ขงเบ้งอ่ะเออจุกเกียรติ
อ่า
ครั้ง
มาสามครั้งไงแต่ผมสองครั้งพอ
เอ้ย
เออเดี๋ยวครั้งที่สามไม่
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอาจจะ
มา
เออเออเลิกแล้วนะ
เกิดขึ้น
ทั้งกาแฟทั้งข้าวแล้ว
อ่าก็เลยแบบอ่าลองมาทำงานดูด้านนี้
อ่
อ่
ครับเล
า
า
ยทำงานด้านนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยใช่
ปัจจุบัน
อืม
สำหรับพี่อ่ะนิยามของคำว่านักแสดงอ่ะคืออะไร
นักแสดงก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งถ้าเกิดมองลึกกว่านั้นมันก็คือแบบเหมือนเป็นศิลปินนั่นแหละที่แบบว่ารังสรรค์ตัวละครที่ตัวเองได้รับมอบหมายออกมามันเหมือนเป็นภาษาภาษาหนึ่งดีกว่า
อืม
อืม
นักแสดงก็เหมือนเป็นการทำให้ต
ถ่ายทัอดอ่ะ
วละครตัวละครนั้นที่แบบอยู่ในเรื่องเรื่องนั้นนะมี character ขึ้นมา
อ่า
แล้วตั้งแต่พี่เล่นมาเนี่ย ทั้งละครทั้งซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าชอบบทไหนที่สุดแบบที่รู้สึกว่าเราแบบท้าทายมากๆอ่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดท้าทายยังไม่เจอแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเล่นแล้วแบบยากอ่ะ
ซีน
ท้าทายไหม
อืม
อ่าซีนที่ยาก
ก็คือก็คือบทที่แบบต้องพูดอีสาน
ฉันดู
เฮ้ยอ๋
อ๋อที่เธอ
อ๋อเออว่า
ใช
อ
พี่เคยแสดง่
ใช่ไหม
ชื่อเรื่องอะไรนะ
มนต์ฮักทรานซิสเตอร์
แล้วคือกูดูด้วยอ่ะ
มนอ่ามนรักหรือมนทัก
มนฮัก
คือ
อ่ะมนฮัก
มนฮัก
เราไม่รู้ตอนนั้นนะว่าเป็นแบบ
ทรานซิสเตอร์
เออเป็นพี่วอแม่
วอลอ่ะเออ
หิวข้าวมีหยังกินบ้างนี่
นี่คอยแม่เด้อว่ามันเซเว่นหิวมาไรก็แวะมา
แล้วเล่นกับใครหรือวะสมายจ้ะ
ว่าสิขนมจีบ
อ๋อ
เออตาลแปลรักจ้ะ
ซาลาเปาเพิ่มจักหน่อย
เออ
อ้าวแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนอีสานแล้วหรือว่าพื้นเพ
เป็นครับแต่ว่าพี่พูดไม่ได้ ตอนตอนเด็กๆแบบ
อืม
พูดกลางไง
ไม่ไม่มีคนสอนพ่อแม่
เออพูด
ใช่ปะล่ะ
ก็แบบไม่ได้พูด
กลาง
อืมแต่มันยากกันที่การการพูดภาษาอีสานใช่ไหม
อีสานด้วย ใช่แล้วก็จำบทแล้วเราก็
ใช่
อ่
อืม
ต้องแปลบทจากภาษากลางเป็นภาษาอีสาน
าอ่า อ๋อคือเขาให้บทเป็นภาษากลางเหรอฮะ
ยากจริง
ใช่
แล้วบทไหนที่แบบอยากเล่น
เอออยากเล่น
มากๆในอนาคต
ผมอยากเล่นแบบ
แนนโนะไหมแนนโนะ
โรคจิตเออผมอยากเล่น
เออ
อ่าเป็น
โรคจิต
โรคจิต
แต่เป็นแนนโนะเวอร์ชันผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
ไซโคพาส
เอาอะไรก็ได้ที่มันแบบรู้สึกว่ามันมันจิตอะมีความที่แบบว่ามีปม
จิตจิต
เหมือนโจ๊กเกอร์หรืออะไรเงี้ยเหรอพี่
อะไรนะ ใช่ด้านมืดของคนออกมา
อารมณ์แบบตั๊กบริบูรณ์ไหมอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ยังไงวะ
เอาให้แดงนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแดงนะ
เอานะเอานะ
อ่ะพี่
เออเออเอออ่ะ
พี่เคยทำเหมือนผมเคยเห็น เฮ้ยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เป็นตลกอ่ะ
แล้วสำหรับคำถามต่อไปคือตอนนี้แบบรู้สึกว่าพี่วอได้ลองอะไรหลายอย่างแบบมากอะหนังก็ถ่ายแล้วใช่ไหม
อืม
เออ
ภาพยนตร์ซีรีส์ก็มีเพลงก็ทำเต้นก็เคย
อืม
ดนตรีก็มีทดลองมาหลายอย่างมากอะเออแบบอย่างเงี้ยมีอะไรอยากลองในอนาคตเป็นพิเศษไหมอย่างเช่นตีลังกากลับหลังหรือว่าเห่า
อืม
ยิมนาสติกลีลา
เออ
เข้า
อ๋อ อยากทำเหรอ
เออเออใช่ใช่
อย่างหนึ่งเลยแบบความฝันเนี่ยอยากต่อยปัดอยากต่อย
เอาแหละฝันที่เป็นจริง
อ่าไอ้ปัดที่ผมยาวๆใช่ไหม
รายการฝันที่เป็นจริง
ไม่ปัด
สั้นๆเลย
มึง
อ่า
ความฝันคุณจะเป็นจริงในวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
เออเออเปลี่ยนชื่อรายการ
เอาไม่ใช่เหรอ่ะ
นี่รายการเรานี่รายการเราเข้าเข้าข้างกูหน่อย
อ่ะโอเคโอเคโอเคอันนี้รายการเราโอเค
โอเคเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
จริงๆต้องบอกว่ามันแบบเกินฝันไปเยอะเลย
อืมเข้าใจ
อืม
ว่าการที่ได้มี
นะ
อืม
โอกาสมาขนาดเนี้ยได้ทำอะไรเยอะขนาดเนี้ย
ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรอย่างงี้
เออคือคือเราไม่ได้ไม่ได้คิดมาก่อนว่าได้มีโอกาสทำอะไรได้มากขนาดนี้เออถ้าเกิดมีอะไรทำก็ก็ทำแต่ว่าเราไม่ได้มีมี
เออเป็น brand ambassador ด้วยนี่ ก็ทำหมด
fix ว่าอยากทำอันนี้แล้วต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
อืมเออ
อืม
เพราะตอนนี้มันเกินเกินมามากแล้วการ
ถ้ามี
อืมอืมอืมเขาได้ทำหลายอย่าง
ที่มีโอกาสอะไรเข้ามาเยอะเลยที่ที่เราแบบ
อืม
อยากทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ทำตอนแรกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วพอมันทำแล้วก็ทำได้
อืม
มันได้มันได้
แล้วก็แล้วก็เออชอบอะไรเงี้ย
อ
อืม
ซึ่งซึ่งมันเกินเออ
ืม เกินที่เรา
ก็
เกินที่เรา
คิดไว้เยอะ
คือขอบคุณผู้จัดการ
คิดไปแล้วเลยแล้วเราเราก็
มากๆ
จริง
เลยแบบ อืมแค่นี้ก็โอเค
คุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างการร้องเพลงกับการแสดง
ถ้าชอบอะไรมากกว่าผมชอบดนตรี
อืม
มากกว่าเพราะว่าอะไรครับ
มันสนุกของเราอ่ะเพราะว่าเราเล่นมา
อืม
อืม
ตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าการแสดงมัน มันมีเรื่องของมันก็สนุกอยู่แต่ว่ามันมีเรื่องของแบบว่าต้องมุมกล้องต้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันหลายขั้นตอนทำงานกับคนหลายคนแล้วเรามันก็มีความกดดันอะไรบ้างอะไร
อืม
ต
เงี้ยมัน่
อืม
าง
ต้องเอองานมันต้องต้องเป็นงานทุกคนคาดหวังทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าดนตรีมันมันคือ
ตัวเรากับ
เป้าเป้าเออเป้าหมายของเราเราไม่ได้อยากแบบเล่นเพื่อไปแข่งไม่ได้อยากเล่นเก่งเออเราเล่นเอาสนุกอ่ะเป็นสิ่งที่
ๆกับใครเล่นอืม
อืม
เราเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานเวลาทำมันรู้สึกว่าชอบสิ่งนี้มากกว่า
อืม
ปัดสงสัยอย่างหนึ่งคือแอบได้ยินมีคนกระซิบมาบอกว่าเมื่อก่อนอะที่พี่จะมาเป็นนักแสดงเนี่ยไอจีพี่เป็นแบบเป็นคู่แข่งกับเซเว่นอะเป็นแบบ
แอบได้ยิน
War Store คือคืออะไรวะ
เออขายทุกอย่างแบบรีวิวสินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
อ๋อ เออเป็นเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้งานมันเข้ามา
เข้ามาก็เลยก็เลยรับไว้เอาแล้วอย่างสินค้าแบรนด์ที่พี่สุดอุ้ยชื่นชอบที่สุดเลยแบรนด์อะไรครับ
อ๋อก็คือรับรีวิวไง วางอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
แบรนด์
เออ
มันก็ตั้งอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เออ
อาน่า
ผมก็ชงอย่างง่าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คือแต่ก่อนมันก็เป็นแบบงานพวกงานรีวิวที่เราลง ไอ จี ลงอะไรอย่างเงี้ยที่
อืม
อืม
เราตัดเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายที่แบบมาพูดถึงสรรพคุณแบบ
อินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์
ต่าง
ตรงนี้เพราะ
อ่าเป็นแบบ beauty blogger ที่ต้องมาอธิบาย
พูดไม่เป็นเคยจะลองทำอย่างนั้นนะแต่ว่าตั้งกล้องไว้แล้วแบบ กำลังจะพูดแบบ ก็ตั้งไว้อย่างนั้น
ไม่ได้
ไม่มีไม่มีคำไหนออกจากปากเลย
ไม่มีคำไหนออกจากปาก
คือแบบสวัสดีครับก็วันนี้อ่ะ
ๆครับสวัสดีครับ ก็อ่าขอบคุณครับ
เออเราไม่ถนัดพูดอะไรก็เลยชอบตัดต่อมากกว่าตัด
ไม่ได้ไม่รอด
เฮ้ย
เป็นคลิปแบบปุ๊บปุ๊บ
อ่
อ่า
ซึ่งวันนี้นะครับพี่ต้องพูดนะครับผม
า
เฮ้ย
หรอ
ในช่วงต่อไป
เอ๊ะ
โอเคเรามาที่คำถามสุดท้ายดีกว่าจะฝากอะไรถึงแบบคนดูอยู่ทางบ้านเนี่ยมองพี่แบบเป็นบุคคลตัวอย่างเป็น
เป็นไอดอล
ปูชนียบุคคลอะไรเงี้ยเป็น
เป็น
ปูชนียบุคคล
ไอดอล
ปูชนียบุคคลที่แปลกๆอะ
อยากจะฝากอะไรไหมครับผม
โอ้โหถ้าคุณแบบคุณไต่ตรองมาดีแล้วว่าคุณไม่ได้คิดผิดพลาดอะไรนะ
ไต่ตองมาดีแล้ว
<laughs> ก็ก็ยินดีครับยินดี
ยินดี
ยินดีผมก็เอ่อรู้สึกว่าการที่มีคนแบบมาที่ชอบอะไรที่มันเป็นเราแบบเนี้ยรู้สึกยินดีครับ
น้อมรับ
อ้าวโหย
ที่ที่ที่เอาบางส่วนของผมที่ดีไป
ขอบ ไม่ใช่
เฮ้
ไปไปใช้อะไร
บางส่วนที่ดี
อ่
ย
อย่างนี้ก็ขอบคุณมากครับก็
าโอ้โห คมกริบ
นั่นแหละ
คมกริบจบแบบหล่อเท่
อืม วันนี้เราก็ได้รับรู้เรื่องของพี่วอคร่าวๆแล้วถึงกับประวัติส่วนตัวที่แบบทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมงั้นเรามาเข้าสู่ช่วงต่อไปดีกว่าคุณปัดครับ
หล่อเท่ ยาวค่ะ
ช่วงต่อไปนะครับเชิญพบกับช่วง Talk Challenge
โอเคครับผมสำหรับช่วง Talk Challenge ของเราในวันนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Review Review นะคร
รีวิวรีวิ
โอ
ับ
ว
้ย
ตบมือหน่อยสิ
รีวิวรีวิว
โดยกติกาเกมในวันนี้ของเรานะครับเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะทำการแข่งกันรีวิวนะครับแบบ Beauty Blogger เลยนะครับโดยสินค้ามีชื่อว่า
อืม
Laneige Radiant C Cream นะครับผมโดยจะมีเวลาให้คนละสามนาทีนะครับใครที่รีวิวได้น่าซื้อที่สุดก็จะเป็นฝ่าย
อ๋อ นานนะสามนาทีอ่ะ
นาน
ชนะไปนะครับ
อ่า
อืม
แต่ก่อนอื่นนะพี่วอต้องเลือกก่อนว่าจะแข่งกับใครระหว่างผมกับบิวอะ
หนึ่งนาทีก็พอ
อืม
เฮ้ย
ผมจะให้ผมเสี่ยงทายให้ไหม
เอาดิ
เอาดิ
มี
ฝ่ายฉุบ
มีมาเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแบบมือ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เหรียญมือเหรอ
จริง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแบบเป็นสากลไหม
สากลแน่นอนเพราะว่า
ก็คือ
ยุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
มันได้รับการแบบรองรับจาก เอ็น เอฟ ที ของอเมริกา
อะไรวะ
อันนั้นมันเนื้อมดื่ม
เอ็น เอฟ ที ย่อมาจากอะไร
กูก็ไม่รู้ <laughs> วิธีนี้นะครับเราโดยจะให้ด้านหนึ่งเนี่ยกำหนดก็คือสมมติผมให้ด้านคว่ำมือเนี่ยเป็นของปัดด้านหงายเนี่ยเป็นของผม
หยิบเหรียญไหมจะได้จบ
อ่า
อืม
ซึ่งถ้ามันตกไปที่ด้านไหนคนนั้นจะเป็นฝ่ายถูกเลือกไป
โอ้โหยุติธรรมมากเลยนะเนี่ย
ก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ห้าสิบห้าสิบมันมัน
ห้าสิบห้าสิบเลยดิ
แบบ probability ล้วนๆอ่ะ
แบบ ใช่มันถูกรองรับแล้วจาก
เอ็น เอฟ เอ อเมริกา
เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที โอเค
เอ็น เอฟที
เอา T ด้วยเหรอไม่ใช่ C เหรอ
ไปเลยเออ
เอ็น เอฟ ที
มันมีสองบริษัทไงที่แบบมารองรับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
กับมาเวล
อ โอเคเอ
โอเคโอเค
บี ซีไปแล้วก็ได้เออ
ไปเรื่อยแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอยืมตักคุณหน่อย
โอ้ยให้ผมอย่างนี้ไหม
ได้ถ้าด้านคว่ำเป็นของปัดถ้าด้านหงายเป็นของผมนะครับ
อ่าค่ากลางค่ากลาง อ่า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 
คือทำไงอ่ะ
เออ
แล้วมันจะเป็นได้ไงอะแก
หูหู
มันก็แบบ
หุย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  เฮ้ย
เหรียญเหอะ
เฮ้ย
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 เอ้ย
ตอนแรกแบบเกือบลงอ่ะ
เออเกือบแล้วอะ
เกือบแล้วแล้วไม่
จ้า
นิดเดียวเองอะโห
เฉย
เหรียญไหมหรือไง
เล่นเหมือนโชคชะตานำพา
ตื่นเต้น
หรือได้จริง
จริงๆตื่นเต้นสุด
ผู้แข่งขันนี่คือคุณปัดนะครับ
ๆคนสุด
ไม่น่าเชื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้เหรียญมันก็มีสองด้าน
ผมไม่น่าเชื่อ ใช่
ๆอืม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 
ๆอย่างนี้ใช้เหรียญยังดีกว่าอีก
เออ
โอ้ย
เออ
ผู้แข่งขันคือคุณปัดกับพี่วอนะครับผมอ่า
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะครับกับช่องของผมนะครับ War Everywhere ครับ
ช่องไหน อ๋อดอ
อาจจะคุ้นๆเพราะว่าที่ผ่านมาครับมี ยูทูบเบอร์บางท่านนะครับเอาชื่อไปลอกเลียนแบบตอนนี้ก็กำลังดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยว
ดำเนินคดีดำเนินคดีเออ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 
War Everywhere จะ กลับมาแบบหนึ่งเดียววันนี้นะครับก็มีของดีๆมาบอกต่อเห็นแสงไฟตรงนี้ใช่ไหม ทุกวันนี้นะครับมลภาวะเนี่ยมันส่งผลต่อผิวหน้าเรามากใช่ไหมการแบบว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เจอแบบมลพิษเจอควันเจอแสงจากโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโทรศัพท์นะครับ
เซียนนะเดี๋ยวนี้เซียนนะเดี๋ยวนี้เซียน
คือมัน สร้างจุดด่างดำแล้วก็ความหมองคล้ำที่ใบหน้าแต่วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย
อยากจ้างงานเลยอ่ะ
จุดด่างดำทุกคนหายแล้วก็หน้าใสนี่เลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับตัวนี้คือ ต้องบอกว่าหนึ่งในใจของผมละ
อืมจ้า
ผมรักมากตัวนี้ Laneige Radiant C Cream นะครับเป็นครีมวิตามิน ซี กับวิตามิน อี นะครับซึ่งจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะครับบนผิวหน้าทั้งทั้งบนผิวหน้าแล้วก็ข้างใต้ผิวนะครับที่เรามองไม่เห็นเราจะเห็นเลยว่าจุดด่างดำที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยก็เยอะเหมือนกันแล้วมันก็จะรอวันเนี่ยออกมาบนผิวนะครับตรงนั้นมันจะแก้ยากละมันจะเป็นฝ้าเป็นอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยช่วยในเรื่องของจุดด่างดำที่อยู่บนผิวนะครับแล้วก็ใต้ชั้นผิวได้อย่างดีนะครับให้มันไม่กลับมาเป็นอีกนะครับแล้วก็วิตามิน
ผิวชั้นในลูกอืม รอวันออกมา werewolf
อี เนี่ยจะช่วยในเรื่องของอ่าลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจาก ยู วี แสงแดดอะไรที่เราเจอนะครับให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนเหมือนเด็กเลยครับจริงๆอ่ะเป็นผู้ชายอ่ะตรงๆแล้วเราแบบไม่ได้ใช้การดูแลสกินแคร์อะไรเพราะว่าตอนเด็กๆมันคือแบบเตะบอลเตะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่ได้ปลูกถูกปลูกฝังมาว่าให้ใช้อะไรยอมรับเลยว่า Laneige ตัวเนี้ยที่ได้ลองมาใช้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีอ่ะมันแบบว่าทำให้ผมรู้ว่าเออ
เรียบเหมือนเด็กเลย ลงมานั่งพื้นนะจ๊ะ ไม่ถนัด
เราเราก็ต้องใช้อ่ะนี่เลยกล่องเขาแบบสวยงามสวยงามมากอันเนี้ยคือเรื่องแรกที่ผมชอบเลยนะ
เออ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 ใกล้ๆกล้อง
คือ Laneige เนี่ย การทำแพ็กเกจอะไรคือแบบผมชอบ อุ๊ย
ล่วงไปแล้วหนึ่งลูกค้าล่วงไปเลย
ทันสมัยมากเฮ้ย ตกไปแล้วนะครับแต่ระวังนะครับระวังโดนผมตกเหมือนกัน
โอ้ย
เฮ้ยเปิดมาเนี่ย เดี๋ยวแกะโอ้โหแกะกล่องใหม่เลยนะครับ
ผู้ชายจริงๆ
โหกลิ่นหอมส้มมากเลย
อืม
หอมมากทุกคน
ถ้าเป็นเราก็คือแบบ
ใช
อ่าไม่ได้กลิ่น่สมน้ำหน้า
เออค่อย
ยังไม่ได้เปิดฝา
ๆเออ
เนื้อครีมแบบดีมากครับคือผม
สามสิบวิสุดท้ายจ้าอ่า
ใช้ทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ จริงๆเห็นผลได้ภายในสิบสี่วัน
หนูทาก่อนลูก
หรือเร็วกว่านั้นผมเห็นผล
เออเออ
ห้านาที ต้องบอกเลยห้านาทีไม่เชื่อไปลองใช้ดูนะครับ
ปัง ใช้มือทาแบบนี้หรอ
กระปุกเล็กเนี่ยสามสิบ
มึงเกิดมาไม่เคยใช้มือทาแบบนี้เลย
มิลลิลิตรราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็กระปุกเนี่ยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่ากระเป๋าที่แถมมาสวยมากถ้าเกิดรอช่วงโปรโมชั่นด้วยนะ
ผู้ชายผู้ชาย เออนะ
โหคนออกแบบสุดยอดจริงๆ ไปครับ อย่าลืมไปดูไอ้นี่ด้วยถ้าเกิดคุณยังแบบว่าไม่มั่นใจว่าจะซื้อตัวนี้นะครับไปดู ad โฆษณาเขาได้ต้องบอกว่า
อ่ะแม
brand ambassador เขาเนี่ย
่ก็คือค่ะอ่ะคุณวรรณรัตน์
น่ารักโดนตกไม่รู้ตัว
โอ้ย
บอกเลยแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ
เอาละนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubble Everywhere นะครับ
เออ
ชื่ออาจจะคล้ายๆนะครับแต่ผมตั้งก่อนจริงๆนะครับ
เออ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 
ใช่สิใช่สิ
เสียงหลังกล้อง
ไม่ต้อง แอร์ทำผมอยู่ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มา
จะฟ้องเหรอ
ออกไป เวลาผมอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับสินค้าสุดพิเศษเลยนะครับ Laneige Radiant C Cream ครับผมซึ่งมาจากวิตามิน C กับ E เลยนะครับเนี่ย
อ่าต้องอ่านต้องอ่าน
เนี่ยดูดูดู อยู่ข้างหน้าแล้วนะ
อ่า
อ่า
อ
เอออ่า
เห็นไหม โฟกัสแล้วนะสองไซส์นะครับเป็นไซส์
่า
สามสิบมิลลิลิตรกับห้าสิบมิลลิลิตรซึ่งคุณสมบัติของมันนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะเราลองมาลองแกะกัน
อืม
โอ้โห
ดมก่อนอ่ะ
เป็นกลิ่นส้มนะครับเนื้อครีมแบบ
สักพักกิน
เนียนสามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับแบบใช้ง่ายมากเป็นครีมที่แบบจบในตัว
เออใช่ปะเนี่ยเขาก็อย่าง
อ่า
เดียวครับ
งี้ใช่ปะ
อ่าอ่าอันนี้ทาถูก
เพราะว่ามันจะช่วยลดรอยด่างดำ
เออก็ทา
แต่พี่บอก
ที่อยู่บนผิวหน้าเราแล้วก็อยู่ใต้ผิวหน้าเราด้วยเพราะว่าในใต้ผิวหน้าเรามันจะมีรอยด่างดำที่แบบรับจากแสง
ปกติแต่แบบอันนี้คือแบบเดินยังไงสิ
ยู วี แสงสีฟ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันก็จะช่วยลบตรงจุดนั้นด้วยโหตัวเดียวจบอ่ะแบบ
เออเออ
คุ้มอ่ะโหผมได้มานี่คือแบบผมต้องใช้ทุกวันจริงๆนะฮะตัวนี้นอกจากนั้นนะครับมันยังจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มเหมือนตูดเด็กเลยนะครับแบบ
อ่าเชื่อเชื่อ
ตูดเด็กไปเลยแล้วสุดตูดเด็กไปเลย
ดูหน้าผม แบบเด้งๆแบบอืมโอ้โห
โอ้ เจ็บนะ
เรียกได้ว่าแบบสุดยอดกันมากๆครับมาทาดูฮะป้ายลงไปนะครับบน
เออลงทุนนะ
อ่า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 
แก้มตาม
เออ
อ่า
ร่องหน้า
เออเอออ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
ทา
แค่นี้ก็รู้สึกแบบ
เขาก็ทาปกติไงพี่บอล
ผิวหน้าสดชื่นเลยนะครับเหมาะสำหรับอากาศในเมืองไทยที่แบบต้องเผชิญแดดทุกวันมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่า
work from home
เป็นของที่ขนาดผมเป็นผู้ชายเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้เลยขาดไม่
ไฟไงไฟ
อ่าอ่าอ่า
ได้จริงๆครับตัวนี้
คอม
อ่า
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับลองไปติดตามดูนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆกับตัว
อ่
อ่าบ
นี้นะฮะ
า
ตวก
Laneige Radiant C Cream นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับตัวนี้ดีจริง
อืมเอาหอมใจ หอมใจ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันรีวิวสินค้า Laneige นะครับผมก็ถือว่าสูสีกันมากทั้งสองคนเลยนะครับผมซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองใช่ไหมฮะผมเนี่ยได้รับแบบว่าข่าวสารจากทางผู้บริหารของ Laneige ทั้งสิบท่าน
ข่าวสาร
โอ้โ
มา
สิบ
ห
ว่า
ท่านเลยเหรอ
สิบท่านเลยเหรอ
ใครที่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้จะได้เป็น brand ambassador คนใหม่นะครับผมอ่า
สิบท่านคือแผนก marketing
ซึ่งพี่วอ
เออ
ใช่
เนี่ยเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าจะโดนปัดเนี่ยแย่งมาหรือเปล่า ทุกคนก็ต้องติดตามกันชมนะครับผม ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยอยู่ในหัวผมแล้วนะฮะผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้
อยู่ในหัวผมแล้ว อยู่ในหัวแล้วด้วย
brand ambassador คนใหม่ของ Laneige ได้แก่
มึงมึงมึง
คนคนนั้นก็คือ
เหมือนยืน เอเอฟ หรอ
คือ
จับมือจับมือ
คือ คือ พี่ warwannarat นะครับผม
เย้ ก็คือคนเดิม
เออ
โอเคครับ แล้วก็สำหรับคนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมครับผมบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับก็คือการเขียนหน้านะครับ
เอ้า โดนลงโทษด้วย
แล้วก็การกินน้ำส้มนะครับผมไม่ใช่น้ำส้มธรรมดานะครับผมมัน
ไม่ต้องห่วงนะพี่
นั่นไง
คือน้ำส้มที่มีสารพิเศษลงไปนะครับผมอ่า
คือ
ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับผม
ส้มมะนาว
แต่ว่าคนกินอาจจะรู้ว่ามันคืออะไร
อ่ะถ้าส้มมะนาวก็ยังโอเคกลัวอะไร
เออ
นะครับอ่าคุณจะทำอะไรก่อนระหว่างการเขียนหน้ากับการกินน้ำส้ม
แปลกๆนี่ดิ
เขียนหน้าก่อน
ทำไปพร้อมกันเลย
โอเคมา เดี๋ยวผมจะเขียนหนวดให้หน่อยนะกัน
เกลียดการเติมลิปว่า
เอ้ยคุณดูดี ซี ป่ะใช่ไหมคุณเป็นคอ ดี ซี เนี่ยแสดงว่าคุณชอบโจ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
โจ๊กเกอร์ใช่ปะโจ๊กเกอร์
ปังมาสคาร่
อ่ะเขียนคิ้วนิดนึงแล้วกันนะ
ไม่
า
เขียนคิ้วเพิ่มรู้สึก
ปากเป็นเกิน
เออ
คิ้วตกว่ะ
วะ
แล้วเอามาสคาร่าไปปัดคิ้วแล้วก็คิ้วดกไม่ไหว
โอ๊ย
แล้วตรงนี้ตรงนี้เป็นรูปอะไรดีครับทุกคนครับพี่วออยากได้รูปเลยนะตัว
แล้ว
L แล้วกันตัว L ที่ย่อมาจาก Laneige นะครับ
อ่าโอ
อ่
สอง
เค
า
ข้างสองข้างสองข้าง
เออสงสารน้องนะ
เออไม่แต่มันลบได้มันลบได้โอเค โอ๊ย
โจ๊กเกอร์
ได้
และอีกหนึ่งบทลงโทษนะครับคือการกินน้ำส้มนะครับผมอ่ะ
อยากรู้ของแล้วอะ
เฮ้ยมีแต่ของดีๆอย่างนั้น
เอาเลยครับ
ของดีๆภูมิใจใส่สารพิเศษเนี่ยอะไรจะพิเศษขนาดนั้น
มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยนะกลัวนะ มะนาวเหอะ
เอาดิ
มันดูแบบมันก็ดูเหมือนส้มปกติปะ ไม่อ้วกเนาะ
มันก็
ได้ไหม
มันก็ อืมก็น้ำส้มธรรมดา
อ่ะงั้นก็กินอีกกินอีกสักนิดนึงแล้วกัน
กินอีก
อุ้ย มันก็น่ากลัวนะใส่อะไรลงไปอ่ะอ่า
เออเออลองดู
มะพร้าวเหรอ
แป๊บนึง
เป็นยังไงบ้างครับ
อะไร
มันมีกลิ่น เออมันมีกลิ่นมีกลิ่นนิดนึง
มันมีกลิ่นของ
กินแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่มันเออมันมีกลิ่นอ่ะ
อ่า
มันคือน้ำส้มธรรมดา
อ้าวเหรอ
อ่าน้ำส้ม
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ธรรมดา
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการลงโทษนะครับผม
ก็มันดูแบบสีมันดูไม่
แต่มันสี
อ่าเรามาเข้าสู่ช่วงต่อ
ได้ผสมอะไร
เออ
ไปกันดีกว่านะครับผมคือช่วงอะไรครับ
ช่วงโชว์ talent ครับผม
เราต้องจัดด้วยหน้าโชว์ทาเลนแบบนี้หรอเก็บไปเล่นที่หลังไหม
เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงโชว์
นั่น
talent ของเรานะครับวันนี้พี่วอแบบจะมีความสามารถอะไรที่แบบน้อยคนอาจจะรู้ก็ได้มาโชว์ให้เราดู
สงสารน้อง เล่นดนตรีไม่รู้เลย
มาพี่วอโชว์ดิมีอะไรโชว์มั้ง รายการลับเฉพาะ Talk Talent
เอ้ยมันดูธรรมดาไปถ้า
เออคือการร้องเพลงครับทุกคน
ผมจะมาเล่นแบบ
อ่าโอเค
ก็เห็นบ่อยอยู่แล้วใช่ปะ
นี่ผมมีทักษะหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดผม
วันนี้จะมีตีลังกากลับหลัง
พรสวรรค์เลยเหรออะไรวะพี่
ห่อลิ้นนะ
คือการหักกระดูก
หักกระดูก
เฮ้ย
คือมันแปลกมากเลยว่ามันจะมีส่วนส่วนหนึ่งที่คนอื่นไม่สามารถหักได้แล้วผมทำได้แล้วผมทำได้แทบทุกข้อ
เออ หักของตัวเองเหรอ
หัก
ในร่างกายผม
หักได้ทุกข้อใน
หักถูก
จริง
ร่าง
ข้อ
จริง
ปะ
แล้วกลับ
เหรอ
ใช่คือผมอยากไปแข่งมากอยากมีอยากมีรายการอะไรที่แบบ
มาได้ไหมหักแล้วกลับมาไหม
แข่งหักกระดูก
แข่งหักกระดูกแล้วพี่
เหมือนรายการญี่ปุ่นปะ
ใช่
เออ
แบบ
ที่แบบอะไรอย่าง
เออเออ
Guinness World Record มาเชิญ
เงี้ย
เฮ้ย
เอาจริงๆผมแข่งกับคุณได้เลยผม
เอ้า
รับประกันว่าผมชนะแล้วผมมีมีแบบทักษะที่แบบหักได้ไม่วันจบอ่ะ คุณไปแข่งกับผมได้เลยมา
เฮ้ย
infinity
ใครก็ได้ปัดคุณจะแข่งกับผมไหมเริ่มเริ่มจากผมก่อนก็ได้
ได้
หักอะไรยังไงก่อน
อ่าได้ได้
เริ่มเริ่มก่อนนะ
โอ้
เฮ้ย เออ เฮ้ย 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 เออ
มึงอยากส่งแคลเซียมให้เลยอ่ะ ไม่เราทำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
นี่มัน talent อะไรวะ
เฮ้ย
จริงเหรอเขาหักไม่ได้เห
เนี่ย
อ่ะ
รอ
หักทำไมอ่ะ
เออ
อ่านี่ไง
เอออุ้ยมีเสียงด้วยมึงมันหลุดยังมันหลุดยัง
อะไรวะเนี่ยมีประโยชน์อะไรพี่บอกว่า
เออนี่ประโยชน์สุดแล้ว
ไม่รู้
เอามา
พี่
เฮ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้เขากดตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้แบบพื้นฐานพื้นฐานผมไม่ไม่หักนิ้วก็ได้ทั้งนั้น
ปางไม่เห็นมีเสียงเลย
อุ้ยแต่คอเนี่ยไม่ไม่กล้าหักแต่เพื่อนเราหักโอ้โห
หักคอ อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
อันนี้เรากลัว
เอ้ยอันนี้ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้ปากตดเลยตดเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อนเดี๋ยว
ฮะ
เอาเหรอ
ตดเลยมันจะเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อยากไปนวด
ดังมาก
ไม่เออ
อ่ะ
ปืด
<laughs>
เออเมื่อกี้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 
อุ้ย
โอ้โหอันนี้ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
กล้าอันนี้ไม่กล้าคออันนี้ไม่กล้า
อ่ะ
เฮ้ย
เท้าแล้ว
อ่ะอุ้ยเมื่อกี้มันดังเยอะไปอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะไม่เป็นไรผมผมทำให้หมดเลย
เอ้ย
นิ้วหลุดแล้วนะต่อไปอ่ะ
ไม่เหลือแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
มันไม่ได้ มึงมันไม่มีเสียงอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ปางเขามีปัญหาเรื่องเอ็นปะหรือว่าข้อกระดูกปะ เราส่งอะไรให้น้องดีปะ
แคลเซียมมีไหม
คอลลาเจนไหมหรือแคลเซียมหรือยังไงเอายังไงสิ
เออคอลลาเจนเออเออ คอลลาเจนไหมให้น้องเออเออ
เริ่ม กูเริ่มเป็นห่วงตอนนี้กูเป็นห่วงละอะ
เฮ้ย ไม่มีใครทำได้นะคือมันจะมีข้อหนึ่งในนิ้วระหว่างตรงเนี้ยผมอะที่แบบมันหักได้เรื่อยๆอะ
เฮ้ยอันนี้ไม่มีใครทำได้
แบบ
เฮ้ย
อ๋อเออว่ะมันเหมือนแบบเออเออมันมันมันจะมีได้ยินเสียงอยู่ตลอดด้วยเนี่ยของผมคือหักแล้วมันจะแบบกดไม่ได้แล้วอันนี้คือผมไม่ปั่นเลยนะ
เนี่ยผมหักได้เรื่อยๆเลย
เออ
เออคือเราหักได้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ
หรือว่ามันเป็นคอลลาเจนวะปาง
สุดจริงพี่
โอเคครับผมเป็น talent ที่สุดยอดเป็น talent แบบไม่เหมือน
ที่แบบ อยู่ระหว่างข้อต่ออะ
ไม่กระดูกเรามันจะมีช่องแล้วมันจะมีเสียงอยู่แล้วนี่
ใครนะครับแล้วก็ไม่เคยมีใครทำได้ในรายการเรานะ
แล้วยังไงอะกูไม่มีเสียงเลยมีก๊อกเดียวเมื่อกี้อะ
<laughs> หรือเส้นมึง
กูไม่มีอ่ะ
เส้นมึงหยุดไปหมดแล้ว
มันตึงไงใช่ของกูมันตึงไปหมดเลยอะ
ครับผม
จริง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 
โอเค
อุ้ยแต่ไอ้ตรงแขนนี่
โอ้โห
ทำไงดีอะ
อึ้งไปเลย
หลัง
ทำยังไงคือ
งงเลย
เงียบกันเลย
จะส่งอะไรให้น้องเหรอ
เออเออเออกลัวแบบมันคือปัญหาหรือเปล่าอะ
งงอะก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ การโชว์ talent ในวันนี้นะครับผม
เออ งั้นก็ขอแบบพี่วอฝากผลงานหรือช่องทางการติดตาม ให้หน่อยฮะ
อ่า ให้
อืม
ก็ฝากทุกอย่างเลยแล้วกันครับอะไร
กับทุกคน
อ่ะ
ที่แบบมีอะไรเกี่ยวกับผมมีผลงานอะไรก็ฝากด้วยครับบางทีผมอาจจะคิดไม่ไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเพราะมันเยอะเกิน
ฝากไปทุกอย่างแล้วกันช่องทางการติดตามก็
จำไม่ได้
ไอ จี Twitter Facebook ผมนะครับ
มีเยอะมีเยอะน้องมี
เออเออเออ
warwannarat ใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปเลยขึ้นตรงไหนก็ขึ้น
อ่า
ทำไปหลาย
อยาก
เอ๊ะแต่
อย่างไม่รู้ออนวันไหน
ใส่ตรงไหนใส่ได้เลย
เทปที่แล้วคุณจำชื่อพี่วอไม่ได้นี่ ทำไมจำได้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ
ไม่ได้จำไม่ได้แต่มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็คือเหมือนเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะมีหลงลืมบางอย่างไปบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
อ่า ชื่อจริงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่วอ
ใช่ชื่อผมชื่ออะไร
warwannarat รัศมีรัตน์
เฮ้ย
แล้วนี่ชื่ออะไร
อะไร
ปัดไง
นามสกุลอะไร
เอาแล้ว
อันจริงๆผมไม่ได้จำไม่ได้นะ
แต่ผม
แต่ว่า
ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จ
จำไม่ได้
เราไม่ค่อยจ้า
ำไม่ได้จำอยู่แล้ว
มึงหนักกว่าเดิม
โอเคครับผมก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็
อ่าสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอบคุณพี่วอมากนะครับที่มาเป็น
ขอบคุณมากครับ
แขกรับเชิญให้พวกเรา
ก็ต้องขอบคุณ Laneige มากๆนะครับขอบคุณมากครับที่จะ
อ่าจริงพลาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยครับ
จริงครับผมก็ไว้เจอกันใน
นะครับ
อี พี ต่อไปนะครับผมส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอติดตามดูนะครับผม
และอย่าลืมนะครับกดไลค์
กดแชร์
กด dislike
เอ้ยเอ้ยกด
เฮ้ย
subscribe ก็ได้กดกระดิ่งก็ได้พี่สักสักอย่างสักอย่างสักอย่าง
อ่ากด subscribe ด้วยนะครับกดกด
อ่า
อ่า
ไลค์กันด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราสามคนก็ขอบคุณมากแล้วก็
เออเออกดไลค์ปะ
ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
แกคือเราหักไม่ได้เราไม่เคยหักกระดูกอะ
เอาหรอไม่เคยเหรอ
เออไม่เคยอะทำไมนะ
เอาเธอไม่รู้สึกเมื่อยแล้วแบบ
ไปร้านนวดไง
อ๋อ
ไม่เคยหักมีคือกระดูกกูมันลั่นอยู่แล้วอะ
อ๋อ
เวลาแบบแค่ลุกอะก็กรอบ <laughs> อย่างเงี้ย คือ
<laughs>
กูว่าไม่ต้องซื้อพี่บอซื้อให้กู
เออซื้อให้ตัวเองก่อน
ใช่
บำรุงก่อน
บำรุงก่อน
แล้วถ้าดีแล้วค่อยให้พี่วอเออ
คอลลาเจนเอยแคลเซียมเอยต่างๆก็คือเออปวดหลังมึงนะเออไม่ได้นะทำไม่ได้อะ
ใช่ <laughs> เฮ้ยแต่แขนนี่ไม่ไม่เคย
แต่เราไม่หักนิ้วอะเพราะแบบเหมือนเหมือนเคยแบบคือเหมือนตอนเด็กๆกับเพื่อนชอบหักนิ้วแล้วแม่บอกว่าอย่าหักนิ้วเพราะข้อมันจะใหญ่
อ๋อเหรอเอาฉันหักมาแต่เด็กเลย
เออ แล้วข้อเธอใหญ่ไหมอะ
ไม่รู้อะ
มึงนิ้วกูเหมือนคนอ้วนเลย
นิ้วเราเหมือนหนอนนะดูด
เออเออน่ารักอยู่นะ
ิ
อ่ะประมาณนี้ก็คือ talent ของเราก็คือนิ้วเหมือนหนอน
เออ
อ่ะโอเค
อะไรวะเนี่ย
เอองงไปหมดเลยอ่ะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ได้รู้จักพี่วอเพิ่มขึ้นเออ
เออก็คือหักกระดูกโชว์
ใช่ค่ะกระโดดโชว์เป็น talent ก็คือเดี๋ยวปีหน้าแข่งโอลิมปิกอีกสี่ปีถัดไปเป็นเป็นโชว์ talent เออวันอะไรหักกระดูก โอ้ยตายอ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกหนึ่ง อี พี
อ่าเป็นของใครก็คงรู้แหละ
อ่า Talk Talent อี พีแปด ใช่ก็คือของคุณหยินนั่นเองอ่ะโอเคประมาณนี้นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
<laughs> นั่นเอง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกันอีกกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย